สวัสดีครับ ผม สินแสพุทธคุณทิพย์มงคลนะฮะ วันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์เจมส์ที่ เป็นเกียรติที่ได้เชิญมาในงาน เปิดตัวอาจารย์เจมส์ 8G นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะอาจารย์เจมส์ไว้ที่นี้เป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้คือในนามผมสินแสพุทธคุณทิพย์มงคลเนี่ยก็คือเราจะมา พูดถึงเรื่องตัวเลขเนาะ ตัวเลขกับฮวงจุ้ย 2ก็คือ ปีนี้เนาะ ปีขานปีนักษัตริย์ปีขาน แล้วก็มาถึงเรื่องของ ทิศที่ดีหรือว่าตัวเลขที่ดี ก็เลย อยากจะเรียนให้ทราบว่าคือ ตัวเลขโดยฮวงจุ้ยเนี่ยของ ศาสตร์ฮวงจุ้ยของสายพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์เนี่ย จะมีทั้งหมด12หลัก ด้วยกันตัวละเลขแต่ละตัวในศาสตร์ฮวงจุ้ย หรือว่าแต่ละศาสตร์นะฮะก็จะมีความหมาย แตกต่างกันไปแต่ว่าวันนี้เรามาคุยเรื่องฮวงจุ้ยสายพระแม่กวนอิมเนาะนั่นคือเราก็ต้องมีตัวเลขของศาสตร์ของสาย แต่ละศาสตร์แต่ละสายก็จะมีความเข้มขลัง ต่างกันไป และความหมายก็ต่างกันไปแต่ว่าวันนี้เรามาคุยเรื่อง อาจารย์เจมส์รหัสตัวเลข 8G ในศาสตร์ฮวงจุ้ยของสายแม่กวนอิมนะเลข1จะหมายถึงโชค เลข2จะหมายถึงดวงดาว เลข3หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง เลข4หมายถึงบริวาร เลข5หมายถึงการเงิน พอเรามาถึงตรงเลข5เนี่ยเราก็คง อยากจะขยายความเลข5นิดนึง ถ้าเลข5เนี่ยเราจะต้องมานั่งนึกถึงตรงตัวเลขที่แบงค์ที่เราใช้ทุกวันเนี่ย บางทีเราอาจจะใช้แล้วผ่านมือเนาะ แล้วอาจจะไม่ได้มองว่าตัวเลขพวกนี้มันทำไมต้องเป็นเลข5เลข5เนี่ยเดิมเลย หลักเกณฑ์เดิมๆเลยเนี่ย มันจะเป็นเลขมงคลของศาสตร์ฮวงจุ้ย เพราะเลข5เป็นเลขของการเงิน ในแบงค์500ของเราเนี่ยของไทยเนี่ย จะเป็นเลขก็คือจะเป็นแบงค์มงคลเป็นแบงค์ฮวงจุ้ยของประเทศไทย ส่วนอเมริกาก็จะเป็นแบงค์1 ดอลลาร์ ถ้าเป็นเวียดนามก็จะเป็น 5,000 พันดอง อะไรเงี้ยคือ ส่วนเกาหลีก็จะเป็นวอนอะไรก็จะเป็นเลข5เนี่ยจะเป็นเลขตัวหลักๆของฮวงจุ้ยทั่วโลก270ประเทศเนี่ยจะใช้ตัวเลขที่เป็นหลักๆอยู่ตั้งกี่ตัว นั่นคือเลข5ในแบงค์500ถ้าเราเก็บแบงค์500เก่าๆอยู่ไว้ในมือเนาะ มันจะมี5มงคลอยู่ในแบงค์500เนาะถ้าใครมีนะเก็บมาดูไว้เลยนะฮะ1คือจะมีปราสาทโลหะ 2คือจะมีรัชกาลที่3เจ้าสัวแห่งกรุงสยามประเทศนะครับประมาณนี้ แล้วก็3จะเป็นเรือสำเภา4คือเลข5 5คือ สีม่วง สีม่วงเนี่ยก็คือถ้าเป็น คนไทยเนาะเราจะมองว่าเลข5เป็นเลขของ สีตุ๊ดสีแต๋ว สีแม่ไม้อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคือในศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ย สีม่วงเป็นสีแห่งทรัพย์ นั่นเองนะฮะคราวนี้มาเลข6เราข้ามไปต่อเลข6เลข6ก็เป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะเป็นเลขของเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เลข7ก็เป็นเลขของความเจริญรุ่งเรือง ประมาณนี้ เลข8เป็นเลขของการงานหรือว่าฐาน8หรือว่าฮวงจุ้ยหมายเลข8ส่วนเลข9ก็เป็นเลขของการเดินทาง การเดินทางก็ประกบคู่กับอะไรก็จะมีความหมายถ้าประกบคู่กับเลข5ก็จะเป็นการเดินทางของเรื่องการเงิน ถ้าประกบคู่กับเลข8ก็จะเป็นการงานเดินทางของเรื่องการงานโอเคนะฮะการเดินทาง มาเลข10เลข10ก็คือในภาษาฮวงจุ้ยของแม่กวนอิมจะเป็นเรียกว่าหาบเงินหาบทอง หมายว่า5 2ตัวเพราะ5คือการเงินอยู่แล้วถ้าก็5ตัวนึงก็จะเป็น5ที่บวกอีกบวกหนึ่งก็เรียกว่าหาบเงินหาบทอง11คือราชาโชค ประมาณนี้12คือ12นักษัตริย์หมายถึง ถ้าใครตกเลข12เนี่ยมันก็จะมีการเงินการทองโชคลาภเนี่ยไหลหมุนเวียนตลอดทั้งปีนั่นเองประมาณนี้นะ อันนี้คือนี่คือหลักของตัวเลข ของศาสตร์ฮวงจุ้ย ของศาสตร์แม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ที่ก่อกำเนิดมา ก่อนพุทธกาล 2,154 ปี บวกกับพุทธกาลอีก 2,600 ก็หยวนๆไปก็กันประมาณ 5,000 ปีที่ก่อกำเนิดมา ที่ยาวนาน คราวนี้มาขึ้นศักราชใหม่เนาะฮะก็เลยจะ เป็นการส่งข่าวหรือว่าเตือน ของ ปีนักษัตริย์ ที่ มีผลกระทบกับการไปกระทบกับองค์ไท้ส่วยเอี้ยคือก็เรียกว่าปีชงนะฮะ แต่นี่ว่าคือคนไทยเนี่ยจะรู้จักกันก็แค่ว่าปีชง แต่จริงๆแล้วคือ มันไม่ได้ชงเดียวมันจะมีฮะด้วย คำว่าฮะนี่ก็หมายถึงว่าจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเนาะ ส่วนชงก็คือไปกระทบกับองค์ไท้ส่วย องค์ไท้ส่วยเอี้ยก็คือผู้ดูแลดวงชะตาของมนุษย์บนโลกใบนี้ ก็ถ้าเราไปกระทบกับท่านท่านก็เหมือนว่า ดวงชะตาท่านปกครองดวงชะตาอยู่แล้วเราไปกระทบท่านก็ต้องไปทำการ ปัดตัวหรือว่าไปทำพิธีแก้ชงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ตามและแล้วแต่ตามรูปแบบของแต่ความเชื่อของแต่ละคน ประมาณนี้ ส่วนทิศที่ดีในปีของปีขานเนาะปีนักษัตริย์ขานปีที่ดีของทิศนี้ มีสองทิศก็คือทิศใต้ กับทิศตะวันออก ประมาณนี้เพราะนั้นคือหมายถึงอะไรเราขยายความให้ ผู้ที่ ได้รับรู้เรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยคือหมายว่าคือถ้าเกิดว่ามาทิศที่ดีตรงนั้นเราก็จะเอาจากของที่เป็นของมงคล เอาไปวางตรงทิศที่มันดี อันนี้ ส่วนที่ทิศที่รองลงมา เราก็จะก็ปิดตรงนั้นซะหมายว่าทิศที่ดีเปิด ในปีนี้ และทิศที่ไม่ดีเราไปปิดนะครับสุดท้ายนี่คือ ใน โครงการของท่านอาจารย์เจมส์รหัสชีวิต 8G ก็อยากจะ อวยพรให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ธุรกิจต่างๆที่ดำเนินการอยู่ วันนี้และวันหน้าขอให้เจริญรุ่งเรือง ตลอดปีและตลอดสิ้นอายุขัยนะครับท่าน ก็ ขอบคุณครับ